ไหม
หนกดกกว่ามันหมู
อ๋อหนอดกกว่าอีก
ดกกว่าครับ
อ๋อตัวนี้หนอดกแล้วความแกร่งล่ะ
ความแก่งไม้ปีเดียวก็แก่งใช้ได้แล้วครับ
ที่ อ่าความเหมือนกันคือความแกร่งพอๆกันแล้วบางกับหนาเมื่อกี้เราขออนุญาตตัดได้ไหม
อ่าได้ได้ครับ
อ้าวอันนี้คุณทิพามาดูสวนนี้เรียกว่าไผ่อะไรครับ
ไผ่วะโซครับ
วะโซวะโซนะ
อ่าครับ
อันนี้มันต่างกับมันหมูยังไงใหม่ๆลุงมองเอ๊ะมันเหมือนมันหมูนี่นะไม่มีข้อแตกต่างคืออะไรอ่ะเราช่วยบายหน่อย
ข้อแตกต่างก็คือลำตัวนี้จะไม่ค่อยตรงเท่ามันหมู มันหมูลำจะตรงกว่าครับ
ความตรงของลำอ่ะเราดูนะครับแบะไปแบะมาก็มีคดไปคดมาก็มีนู่นนู่นนู่น
อ่าครับ
อันนี้คือไผ่วะโซวะโซนะไม่ค่อยตรงลำที่หนึ่งทีต่อมาคืออะไรครับไม่ตรงลำไม่ตรงอันที่หนึ่งแล้ว
เอ่อ
วิเคราะห์สิ
หนอดก
นอดกเหมือนกันไหม
หนอดกกว่ามันหมู
อ๋อนอดกกว่าอีก
ดกกว่าครับ
อ๋อตัวนี้นอดกแล้วความแกร่งล่ะ
ความแก่งไม้ปีเดียวก็แก่งใช้ได้แล้วครับ
ที่ อ่าความเหมือนกันคือความแกร่งพอๆกันแล้วบางกับหนาเมื่อกี้เราขออนุญาตตัดได้ไหม
อ่าได้ได้ครับ
เอ้ยนี่มาดูมุมนี้คือก็เลยจะบอกไม่ค่อยหนาเหมือนกันความความไม่ความเหมือนความเหมือน
อ่า
ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
เข้าโรงงานตะเกียบได้ตรงนี้
อ่าเข้าโรงงานตะเกียบได้อะไรได้นะครับแต่ตัวนี้คือความตรงไม่ค่อยตรงกอแบะแบะ
อืมครับ
นะครับ แล้วความหนาไม่หนามีความมีความตรงกันแล้วขยายพันธุ์ง่ายหรือยาก
ยากครับ ต้องขุด
เหมือนกับตัวโน้นเลยนี่คือความเหมือนแต่ความแตกต่างแตกต่างคืออันนี้ลำแบะลำโค้งไอ้มันหมูลำตรงงงไหมลุงกำลังจะพูดนี้ให้ให้ให้ดูว่าวะโซ่กับมันหมูที่คุณที่บอกคนละตัวเลยมันมีความแตกต่างมีความเหมือนกันบางบางบางอย่างเหมือนคือลำบางเหมือนกันนะครับหน่อคล้ายกันไหมสีหน่ออ่าเราบอกสีหน่อก่อน
ขุดยัง หนอ สีหนอถ้ามันหมูหนอจะสีดำ
อ่า
ออกดำดำ ส่วนวะโซ่หนอจะเขียว
นี่หน่อออกสีเขียวแม่เราไม่เห็นตัวเตี้ยๆอ่าแล้วก็ก็มีแบบแปลกๆอาการแปลกๆเนี่ยเยอะเลยเว้ยอันนี้มีประมาณกี่คอครับคุณชี้
มีประมาณสักร้อยกว่าโคสองร้อยน่าจะได้อยู่ครับ
นี่แปลกๆดูนี่
อ่า
คดคดงองอทึกเทอะเทอะทะอะไรแบบนี้ก็แม่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะสนใจเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะเออเข้าท่านะนอและสีนอเนี่ยขึ้นไปโน่นแล้วมันไม่มีเตี้ยอยากจะดูเตี้ยๆระยะปลูกอะไรไว้ครับนี่คุณทิ
ตรงนี้ปลูกระยะห้าคูณห้าครับ
ห้าคูณห้าไร่ละหกสิบสี่ต้นนะ
ระหว่างร่องก็แซมด้วยต้นยางนา
อ๋อใส่ยัง
ก็โตเหมือนกันนะครับ ไผ่ไอ้ยางนาเนี่ยคู่ไผ่
เลอ
ครับ
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยยางนาตรงไหนเนี่ย
นี่นี่ยางนา
นี่
ของก็
อ๋อนี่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 ยางนาเขาแทรก เออแปลกดีนะนี่ แปลกดีครับนี่ แปลกดีก็สู้ไผ่ได้ดีครับนี่ อ้าวมีแทรกยางนาก็ได้ด้วย แหมจะพยายามจะหาหน่อเตี้ย ไม่เจอหน้านี้มันขึ้นหมดแล้วเนาะ
อ่า
แล้วหาที่เตี้ยหายาก โอ้โห นี่ยังไม่เคยตัดขายมั้ง
อ่ายังไม่เคยตัดเคยตัดครั้งสองครั้งเอาเอาไม่เยอะยี่สิบสามสิบลำนี่นะครับ แต่ปีนี้ว่าจะแต่งบางๆหน่อย
อ๋อ อ่า
เอาไว้เอาหน่อหน้าฝน
เหรอ
ครับ
อ้าวตัวนี้ยังไม่ได้ให้เบอร์กันไว้ถ้าใครสนใจวะโซ่ใครอยากจะได้ลำใครอยากได้หน่อไอ้ตัวนี้หน่อดกใช่ไหม
ดกครับผม
เมื่อกี้พูดนอกรอบหรือว่าบันทึกไม่รู้เขาว่าดกกว่ามันหมูอีก
อ่าดกกว่ามันหมูครับที่สังเกตมา
เออถ้าใครสนใจเรื่องหน่อเรื่องลำหรือพันแต่พันทำยากเนาะ
ทำยากต้องขุดอย่างเดียว
อ่ะ บอกเบอร์หน่อย
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเก้าสี่แปดหนึ่งหกหกศูนย์ห้า
ทิ
ที่ add ไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์นี้
อ่า อ่าโอเคครับ อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ